เอาจริงห้าสี่สามสอง
ยังไงข้าก็มั่นใจว่า แม่ทิพย์มณีกับพ่อสมุทร ไม่ได้เป็นพี่น้องที่คลานตามกันมา แต่ข้าจะทำยังไงถึงจะพิสูจน์เรื่องนี้ได้
เรื่องนั้นบ่าวก็คิดเหมือนกันเจ้าค่ะ
จริงเจ้าค่ะ เป็นพี่น้องกันภาษาอะไร ดูหึงหวงกันจนเกินงาม วิธีจับมือถือแขนก็ไม่เหมือนพี่น้องกันเลยนะเจ้าค่ะ
ดูสิพวกเองยังดูออกเลย ก็คงจะมีแต่ท่านเจ้าพระยาที่ดูไม่ออก
เดี๋ยวว่าวไปเอาของว่างมาให้นะเจ้าค่ะ นางเอื้องคงทำเสร็จแล้วเจ้าค่ะ
สามสอง
บ่าวว่า พ่อสมุทรก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรนักหรอกเจ้าค่ะ ถึงขนาดแอบลักกินขโมยกินบนเรือนคนอื่นยังทำมาแล้วเลย
นี่ เอ็งเห็นพ่อสมุทรมีอะไรกับแม่ทิพย์มณีเหรอ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
แล้วอะไรเล่า นังแก้ว
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะเจ้าค่ะ บ่าวเกรงว่าถ้าบ่าวพูดไปเนี่ยมันจะไม่งามเจ้าค่ะ
เอ็งพูดแบบนี้ข้ายิ่งอยากรู้
บ่าวว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันก็จะต้องมี
ทีนี้เอ็งพูดได้หรือยัง แต่ถ้าเรื่องที่เอ็งพูดมันไม่ได้มีประโยชน์กับข้า ข้าจะยึดของคืนแล้วสั่งโบยเอ็งซะ
บ่าวเห็นพ่อสมุทรมีอะไรกับคุณพกามาศกลางวันแสกๆเจ้าค่ะ
คุณพระ
พูดไปก็บัดสี ปากก็บอกว่ารักท่านขุน แต่พอเผลอก็กลับไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่น เสียดาย เป็นถึงลูกเจ้าพญา
ขอบใจเอ็งมากนะ จะไปไหนก็ไป
เจ้าค่ะ
ปึ๊บภาพนี้ จะเพิ่มภาพไหม cut เดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าตรงแก้วก็พูดได้หรอกครับ
cut เลย
ครับ